ดินนะฮะ
คู่
ระหว่างเดอะเกตกับมอนาดนะครับ
แปด
เชิญ
ลิซาโซเดอร์อังดู
ฮะ
อบิสซิมโฟนี
บาเกา
เอาไปดูไปดูไป
ใช่
โจการ์ดหนึ่งใบ
ไม่ใช่ถ่ายคลิปอยู่
ไลท์
เนี่ยเนี่ยอบิสซิมโฟนี
เออเป็นเซมโฟนี
ชาเบลดักโกนิวโจการ์ดหนึ่งใบ
คนละเรื่องนี่ดูมาไงเนี่ยไลฟ์เป็นซาเบลทำไมไม่ฟอยครับ
ผ่านเทิร์นเลย นะครับผมประหยัดครับ ผมรอได้ไม่ซื้อไม้เทิร์นนะ
นี่ไงพี่ยินใบดีใช่ไหมที่พี่ยินบอก
ไหลเลย
ใช่ใช่วอคิดี้
ขาวแลนเซอร์ชื่ออะไรไม่รู้แม่ง
เนี่ยซื้อตีซะว่าซื้อเอาไปดี
โอ้แจกเยอะแยะแจกเกือบทุกกล่องเลเจนด์เลยมั้ง
สกิลของบาเกาจั่วกันหนึ่งใบ หลังจากนั้น
ว่าเก้าอี้มานั่ง
คลาวแลนเซอร์โจมตีไปที่ vanguard
ไม่กาด
ride trigger check ไม่มี trigger
นิวทิกเกอร์ แล้วเทิร์นจวการ์ดหนึ่งใบ
เก้าอี้มานั่งดีกว่า
ไลท์
กล้องมันสูงอืมเออ
คอร์ดบาร์ โซบลัส
นี่ไงนั่งได้ละ
จวการ์ดได้หนึ่งใบ
โคตรสูงเลย
คอดอกโบ
มอระวังตีนพี่นะ
เบอร์เซิร์กตียี่สิบเอ็ด
เตะแน่เลยทำไมตียี่สิบเอ็ดอ่ะ
ขอไม่ป้องกัน
ก็บวกสองพันนะ
โอ้โห ตอบได้ช่วย
ไม่กล้าเลย
ไม่
ไลท์เช็ค
ความเบียวมึงหายไปไหนอะ
เอเม trigger check critical trigger
ความเบียวหายไปไหน
เอาเมลยางเหรอเอาพูดพูดชื่ออยู่นี่
มอก
จบ turn แล้วสินะ
เลย ก็เฮอแล้วกัน
เข้า turn จั่วการ์ด
มอกนายจะตายด้วยเปกัสซัสไหน
เชี่ยการตำนานเกินไปแล้ว
พักวีมีแล้วเหรอ
ไม่เอาไม่พูดคำหยาบ
ไม่มี
เป็นกษัตริย์นายวีมีอ่ะ
ไม่น่ามี
หรือมีแล้ว อะไร
อ่านชื่ออยู่
ออกไม่ได้แบตเตอร์เบดอ่ะ
มันยากมันนะ
ไลท์อัศวินแห่งความภักดี เวดิเวีย
โหไม่ใช่ไอเตี๋ยไม่ไรวัตเบนะ
สกิลของเบลิเวีย W ของเบลิเวียกดไม่ได้เดี๋ยวแกสล็อตไหมอ่ะแบตเตอร์เบดใช้พร้อมเพื่อไม่ได้นะ
เดี๋ยว แล้วซองนี้คืออะไร
อ่าสองประเดือน
เอาแล้วนะ
แล้วมาอยู่เนี่ย
อ่าไอ้ไอ้นั่นมันรีบกลับไปหน่อยเขาเลยยังไม่ได้ให้
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเราต้องไปบ้านไอ้เน็ตเพื่อเอาไปให้
ไปไงอ่ะ
มึงเนี่ย
เอาแล้วนะเวดิเวียโจมตีไปที่
บอกไม่ได้
vanguard
ไม่กล้า
บอกให้เขาออกมาเอาง่ายกว่า
เอาบอกดิ
ใครกัน
นี่พี่อยู่กล้องอยู่
ride trigger check ไม่มี trigger
โทรศัพท์โทรไหม
อ่ะ
โอม
เอาเถอะจั่ว
บอกพี่เนติบอกมาเอาซอง รีบกลับลืม
ถ่ายรูปด้วยมูลค่ามหาศาลในนี้
เท่าไหร่สี่ร้อยหรือว่าสี่พัน
มูลค่า
ไม่ใช่ละ
มูลโอ้โหงานบวช
ผ่าน turn เลย
งานบวช
ไรโจผ่านสรรพสิ่งในเพลิงแห่งวันสิ้นโลก
เดียน
Imaginary Gift for two
จะดีอ่ะ
ไม่มีใครเอาไรดีเอ็นไรแรกกันหรอกครับ
จะดีเหรอฟอสทูตอนเนี้ย
เอา for two เอา for two
อ๋อเอาอะไรต่อไหม
อืม
อืม
โอเค ไม่ทำอะไรแล้ว
บาสก็ไม่บาส
ยี่สิบสี่สองคริ
ยี่สิบสี่
ไม่บาสด้วย
ขอป้องกันด้วยอัศวินแห่งอนาคตเร็ว
โถนึกว่าปลาอีโซเน่
ปลาไม่เปลือง
เอาชัวร์
นอ
อยู่เน็ตอ่านแล้ว
อันนี้เป็นใบ
แล้วบอกว่า
พี่เนทกดถูกใจ
โอเคแล้ว
ไปเลยริวอีกหนึ่งใบ
เดี๋ยวถูกใจทำไม
สี่หมื่น
การโจมตีครั้งนี้น่ะ
ก็บอกมาเอา
นิ้วผมไปโดน
ไม่ฮิตหรอกนะ
สองได้
อ๋อ
เอ้ยสองได้นี่หว่า
บอส
ฮ่าไม่ฮิตแล้วโอ้โหดี
ขี้พาวผ่านเทิร์น
ไม่ฮิต เข้า turn จั่วการ์ด
ทำไมไม่คิดแบบโคเท
ทำไม
ลดมือเขา
โอ้โหขี่เมื่อกี้หน้ารถมากเลยอ่ะ
ไหลจงออกมานายเหนือหัวแห่งเราสวิน
ตู้เย็น
ร่างร่างนี้มันใช้คำไล่นี่เหรอ
ใช่
ไม่รู้นึกไม่ออก
ก็พักสามใช้อ่ะอ่าคำนี้แหละ
อ้าวไม่ภาคนี้ใช้มอน่าไม่ได้ใช้คำนี้เลย
ไม่รู้
นายในหัวลาสวินนั่นมันเอาเฟสไหมอ่ะ
ไม่รู้
มอน่าใช้อะไรตู้เย็น
Imaginary Gift
วันละทู
Accel
ทรีเลือกอีก
ทูมันต้องเล่นทู
Four two
ไม่วันอ่ะ
ต้องทูตอนนี้เรายอดต้องเล่นทู
เอาเหรอ เอากดเอาเฟสไหมครับ
สกิลของอัลเฟรดเคาน์เตอร์บัสโซบัสบวกหมื่นห้า
ไม่มีเบสไหมอ่ะตอนนี้
ก็บวกหมื่นห้า
Skill
มันต้องไลฟ์ทำเอาเฟส
มันได้หมื่นห้า
มันมันได้หมื่นห้ามันได้หมื่นห้า
อ๋อได้มันห้าเราไม่กดใช่ไหมเอาเบสก่อน
มันได้หมื่นห้า
เบสไม่มี
เขาหมดเขาหมด
ไม่เอาเบสกันนะแต่นี้เบสไม่มีเขาปล่อยเมื่อกี้ก็ได้เขาแล้ว
โอ้สามขี
ปล่อยเมื่อกี้ก็ได้เขาแล้วยังเยอะเลย
ลงตัวไงเดม
ฮะ
ไม่น่าลง
ตัว
อ๋อตรงไอ้แดมมีนี่ว่ะอันนั้น
สงสัยจะต้องเล่นเยอะ
นี่
ต้องอะไรเห็นแหละเบสเป็นเบสอะไร
เห็นเบสลง
มาเลย
แล้วไม่มีเขาไง
อ๋อ
เราเอนชาร์เตอร์หลังจากนั้นก็จงออกมาลากกว่าตายของฉัน
คอ
บลัสเตอร์เบรด
เอาไม่บอกอะไรอ่ะ
โซชาร์จหนึ่งด้วยสกิล
skill ของเอนชาร์เตอร์เมื่อบัสเตอร์เบรดเข้าสู่สนามทำการ soul charge หนึ่งใบ หลังจากนั้น
หากไม่มีเดมไงอยู่
ถ้าไม่มี dam ถ้าใน damage zone ไม่มีการ์ดที่หงายอยู่ทำการ counter charge
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย จงออกมาเค skill counter blast หนึ่ง
ทีเคทีเคไม่พูดชื่อเต็ม
ไม่ไหวแล้วชื่อยาว
เคไม่พูดชื่อเต็ม
จงออกมาเบดิเวีย
เบนิเวีย skill ของเบนิเวีย
ไม่เกิด
ต้องมาจากมืออ่าทีบีเวียเอสพีไว้ ฟังหนึ่งโลฟังหนึ่งไม่โลอะ
เอาแล้วนะ
บอร์ดครบแล้ว
ไปเลย ราชา ไม่มีไม่มีชื่อ
ไม่ใช่ ไม่
โมนาแฟคทอรี่อัลเฟรด
เท่าไหร่เอ่ย
การโจมตีครั้งนี้สองหมื่นหนึ่งพัน
แม่งไม่ข้ามเส้นด้วยไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่พูดคำหยาบ
สี่สามมิตร
Drive Trigger check Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ
ส่งพลัง บาสเตอร์เบลด
บัสเตอร์เบรด
เหี้ย
Second check
บลัสเตอร์เบดบนมือทำงาน
โอ้โห
ฮะ
ฮะอะไรวะ
มาไง
เอาแล้วนะ
หากันหมดเลย
บัสเตอร์เบดโจมตีไปที่ vanguard
อะไร
การโจมตีครั้งนี้
หยิบหยิบเด็กขึ้น
ขัดจังหวะเหลือเกิน
จะไม่ขาดอะไรจะไม่ขาดจะหาเรื่องเรื่องทำ
การโจมโอ้โหเท่าไหร่วะ
เปลี่ยน เฮ้ย ใส่สามไม่ได้นะ
หมื่นสองหมื่นสามหมื่น
มันใส่ได้แค่หนึ่งนะ
การโจมตีครั้งนี้สามหมื่นเจ็ด
เอามาใส่เด็กอื่น
อ๋อ
พันสอง critical เลยนะ
เอามาใส่ให้ซี ซีกแล้วก็แรงนาล็อกครบเลยสามใบ
อืม
ยี่สิบสาม
เพื่อนเพื่อ
โอ้เสียมือทีละสองใบแล้ว
เอาปลาปลาไปเถอะจะกดเทคดีเอ็น
มือของนายเหลือกี่ใบน่ะ
ห้าใบ
สี่ใบ
อ้าวอยู่ในบอสี่อยู่ในบอห้า
ถ้าเกินนี่จะถมเอง
อ่ะ ไม่เป็นไรงั้นตีเลย
ยี่สิบสี่
สองหมื่นสี่พัน
ทีเดียวเนาะ
หนึ่ง critical
ไม่ว่าป้องกันนะเมเช็ค
เหนื่อยไหมโอม
หมดแล้วนะอาทันจั่ว
อ้าวเจ้าของที่จะเอาซองตอบอย่าง
เขาก็ถูกใจไปแล้ว
เดี๋ยวคงมา
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวคงมาแหละ
จงปรากฏร่างมังกรข้างแห่งวันสิ้นโลกที่แท้จริง
แล้วเขาก็จะบ่นแล้วทำ
เปลวเพลิงแดงฉานจะปาประกาศจุดเริ่มต้นของจุดจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครทำโต๊ะเบี้ยว <laughs> เพิ่งเห็นนี่
นี่พอใจหรือยัง
เพิ่งเห็นเพิ่ง
แล้วแล้วใครใช้โต๊ะอยู่ล่ะ
เพิ่งเพิ่งเห็นผมมองกล้องเฮ้ยไม่เบี้ยววะตอนนู้นเนี่ยใช้ได้แต่เบาๆเลยเพิ่งเห็นบ้านมามองก็ไอ้เหี้ยเบี้ยว
พี่มีบัตเตอร์เบด
มองไม่เห็นแดมอะไร
โอ้มันโอ้มันมีเท่าไหร่
ขยับ แทนที่จะขยับโต๊ะตรงนี้นะขยับโต๊ะ
มือทั้งหมดมีห้าใบไงล่ะ
มันก็เอาให้หมดเทิร์นนี้นี่แหละอะ
อืม
คอ สกิล เคาน์เตอร์บาส
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่ขยับตัวดิพี่อย่าขยับนี่ดิ
ไม่ขยับนี้มันลำบากไง
ตะการดีเอ็นคอสองใบพร้อมกัน จากนั้น
เราก็ไม่ต้องการ์ด
อ่ะอ่ะฮะ
บัตเตอร์เบดชิลเท่าไหร่
บัตเตอร์เบตตอนนี้ชิวหนึ่งหมื่น
หลังจากนั้นหมอก็ทำการ
กดเดคัสอีกรอบแล้วบอกว่าประกาศว่าเขาต้องการสี่ใบ
ลงเบอร์เซิร์กยิงบัตเตอร์เบดแล้วเคาน์เตอร์บาร์ก็หมด
มีอาโมไง มีอาโมไง
คิดคิดคิด
คิดคิดเอาไม่ใช้วิธีเดียวพี่อะ
ทำอะไร
เอาตีเลียทิ้งไง
โอ้โห ไม่เอา
ตีไม่เข้าบัตเตอร์เบดยืนสองหมื่น
โลไปป่ะพี่
อ่ะ
ตีตี
ตีแบบรีไทายบัตเตอร์เบด
ตีเบนิเวีย
เฮ้ยไม่นะ บัตเตอร์เบดของฉัน
เออโม่รีไทาย
ก็ตีเบนิเวียง่ายดิ
จั่วเฮ้ย คือทุน ลงไปไหนกูได้เท่านั้น อุ้ยเล่นพลาดไปจังหวะหนึ่งมันเป็นไร ลง
งง
ลง โอเวอร์ลอด ลง สกิล
โอ้โหสัตว์ใส่สุดไอ้เชี่ยเขาแดมเดียวใส่สุด
โซบาร์หนึ่ง แวนการ์ดบวกไปหมื่นห้า
ก้าวตาย
โอเค
ฝั่งใบนี้แม่งโคตรชวนสะสมเลย
ไม่อาเหมือนกัน อ๋อที่มันไล่ผิดคือไปคือไปเนี่ยไปดูเอาเนี่ย หลังเรื่องเรื่องเรื่องเข้มเรื่องสว่าง
สิบสามเรียการ์ด
ฮะโจมตีเรียกการอย่างนั้นเหรอ ของไม่ป้องกัน
ยี่สิบแปดสองคีย์สองใบพร้อมกัน
แม่งก็เป็นเวทโซสวรรค์หมดเลยฮะ
ฮะ การโจมตีครั้งนี้น่ะเข้ามาเลย
มาจะโซสวรรค์หมดเลยดูอาร์ข้างหลัง
ดอพลังเบอร์เซิร์กจบการ์ดได้หนึ่งใบ
จอศักดิ์สิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์
Damage trigger first check critical trigger ผลทั้งหมดตกกับ vanguard second
เฮ้ย
critical trigger ผลทั้งหมดตกกับ vanguard
ดีนะกูคารามิตี้ อ่ะ ทิ้งมือสามใบ บวกไปหนึ่งหมื่นสแตน vanguard
ไหนลบหนึ่ง เขาอ่ะ
สามเก้าสองคีย์สองใบพร้อมกันหนึ่งได้
การโจมตีครั้งนี้ก็เข้ามาเลย
อีกทีแพ้เลยนะ
Damage Trigger First Check Second Check Heal Trigger
โอ้ โหไม่ได้
ผลทั้งหมดตกกับ vanguard และฟื้นฟูหนึ่ง damage
มันจะเข้าอีกเหรอตีเข้าเหรอ
โอ้
ตอนนี้ vanguard ยืน 43,000
ไม่เข้า
ไม่เข้าเลย
มึงยืนสามแปดไหมอะ
นี่ก็ตีไม่เข้าเอลโอที
ตีเท่าไหร่สามแปดไหมอ่ะ
สามแปดดีนะเออโมบูทไปแล้ว มันก็จบเทิร์น
เข้า turn
ก็เมื่อกี้ไม่ไม่น่าเอาไอโม่บูท
Stand and draw
พอถึงไอโม่ไม่บูทก็ตีเข้านี่
เนี่ยมันเบาไป
เฮ้ย
โอ้
จง
โจแม่น
โห
มอบปีก
ไอ
จังวะ
ให้ฉันแกนสล็อตยิบ
โอมตบทีกอะ
อัศวินผู้โดดเดียวกิบวัน
ทูสิ
มันเปลี่ยนได้ก็ดีอะดิ
เปลี่ยนได้ก็ไม่ต้องมีแล้วระบบกิฟ
เออ
Force two
ปัญหานี้คุณจะหมดไปในเมื่อคุณไม่รู้จะเลือกทูหรือวัน
อัศวินปีกสีเงิน
คุณก็ไปเล่นกับมันแล้วกัน
แกนสล็อต
หลังจากนั้นก็จงออกมาเลยร่างอวตารของฉัน Blaster Blade
สกิลฮัสโด
skill ทำงาน
ยิงโอเวอร์ลอด
ยิงโอเวอร์โหลดหนึ่งเดม
นะ
มึงใครเนี่ย
บัตเตอร์เบดไง
บัสบัสเตอร์ ขอ retire Berserk
บลัสโตบัสตา
ไม่เหนื่อยเหรอ
เฮ้ยแล้วก็เราเอางี้ดีกว่า
โซบังคับโซชาร์จไหมคนนั้นอะ
บังคับ soul charge หนึ่งใบ PG ไม่เคยดูดีกับการ soul charge เลย
ออกไปเลย
เอาไปเลย
มาเลย
กอดอน
กอร์ดอน
กอร์ดอน
แลมซี่
ราชาแห่งความจริง
คนละกอดอน
กอร์ดอน
เอาเร็วๆครับเริ่ม
อีกหนึ่งใบ
เริ่มหิวแล้ว
กอดอน
บัตเตอร์เบดบวกหนึ่งหมื่นและบวกของแวนด้วยอีกหนึ่งหมื่นเยอะนะ
ไปเลย
ไม่ป้องกัน
แกนสล็อต
เซนิต
การโจมตีครั้งนี้สอง critical
ไม่ป้องกัน
หงายหนึ่งเดม ตามได้
แล้วตะกี้คีสิบคีก็ปล่อย
ฮะ
คนละแกตลอด
เข้ามาเลย
Twin Drive first check
อันนั้นเซ เบอร์ไหมอ่ะ
เอ้ย บอส
second check
พังการ์ดพังหมด
มึงวางได้ดังมากเลยโอม
ฮีนทิกเกอร์
ยังไม่ได้
ฮีนไม่ได้
พลัง
ฮิวนะไม่มีผลหรอกนะ
มีดิตีเข้า
ทิกเกอร์นะมึงโอเดอร์
มีพลัง เออ มีพลังเนี่ย
ไอ้ข้างกอดอนตีให้เข้า
ไปเลย
ตีนู่นเนี่ย
Blaster Blade
ไม่ป้องกันบาลี
ผมก็กำลังจะคิดพลังให้เลย เนี่ยมึงเช็คให้ได้ทิกเกอร์อะ
ได้ขี้เออเจอกันได้ทิกเกอร์
Drive Trigger check
โอ้โห
Heal Trigger พลังทั้งหมดตกกับกอร์ดอน
โอ้โห
ไปเลยกอร์ดอน เออ
โดนกอดองแทมตาย
เชี่ย
ไม่น่ารอด
ไปจบไปแล้วนะ เราแข่งไอโร่ชนะนะครับ
แพ้ดิ
บอกแล้ว
มันต้องเบี้ยว